มาสองสาม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ที่อยู่กับรายการ
มาเน่
สรุปก็คือสรุปก็คือว่าเราอ่ะจะไปทำLabที่มอบูกัน เคมีฟิสิกส์ชีวะ วันนี้เป็นนักวิทยาศาสตร์
ว้าวเต้น
เฮ้ยแต่ว่า แต่ว่า
moment
แต่ แต่ว่าครั้งนี้อ่ะ
หลายรอบแล้ว
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเรามีน้องมหนึ่งมาด้วย
เอฟ ซี ค่ะ
เย้
การเอ่อวิเคราะห์ความสัมพันธ์ของผู้ชายสองคนและผู้หญิงสองคน มันคือการเคมีฟิสิกส์ชีวะ
ผมจะฉีกขาให้ดูครับ
มาครับ ทำไง โอ้โห ความสามารถพิเศษ โอ้โห ใครมันทำกูนี่แหละ
ชานาเต็งเน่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 ง
เราถึงกันที่
คณะวิทยาศาสตร์มบูรพาแล้ว
ใช่ครับ
ตอนนี้เขาก็แบบแบ่งสีเรียบร้อย แล้ว
เราแยกกับดูดีกับ
เขาบอกว่าเป็นฐานจุลชีวะ ก็คือสีเขียวก็ต้องเรียนกับจุลชีวะ
ได้สไลด์มาแล้ว เราจะมาขูดเชื้อลง ซึ่งมันอันตรายเพราะต้องใช้
ต้องระมัดระวังในการทำนิดนึง
อันตรายห้ามทำตาม ไปเราไปแล้วเราต้องทำไงนะ
ปิดนะ ระวัง โอเค โอเค
ตอนนี้เรากำลังจะมาย้อมสี
สไลด์เพื่อให้มองง่ายขึ้นนะทุกคน
เย้ เย้
ย้อมสีเสร็จแล้ว
สีม่วง
ของใครใหญ่สุดลองคิดดู ไม่รู้
มันคือสี crystal violet ตรงสไลด์เลยใช่ไหม
ไปพร้อมๆกัน อ่ะวิธีการเนาะตอนนี้ก็ที่เขาในจอคือ
หนึ่งอาทิตย์เต็มๆสียังเลอะมือเลยอะ
และเราก็เข้าแลบจุลชีวะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเขาก็ได้ให้เรามาทานอาหารว่าง ก็คือแซนด์วิชกับน้ำมะพร้าวสวยสดชื่น แล้วฐานต่อไปจะไปไหนครับ ฟิสิกส์ ฐานต่อไปไปฟิสิกส์ ส่วนนี้คือเขากำลังเข้าไป เผชิญหน้าต่อกับสิ่งที่เราเพิ่งเจอมา อืมอร่อยอร่อยอร่อย
อืม อร่อย
อันนี้เป็นไงเกิดภาพหรือยังครับเห็นภาพ
ถ่ายทำไม
นี่ตอนนี้เราก็ฟิสิกส์เสร็จแล้วแต่ประเด็นอ่ะคือเราอ่ะไม่ทำตามสูตรแต่ว่ามันดันได้คำตอบ
ใช่
เลยทำให้ครูเขาต้องไปคิดสูตรมาใหม่
คือแบบครูบอกว่าเนี่ยอย่าขอเก็บคือแบบครู
เก็บ data หน่อยนะ
โทรศัพท์ไปถ่าย data เราไว้เลยนะ
เพื่อเอาไปศึกษาวิจัยต่อเลยนะ
เพื่อไปศึกษาวิจัยต่อ
คือแบบเอออย่างเท่
เราต้องให้เครดิตนะ
เออ
วิทยาศาสตร์ช่างสังเกตไว้
เขาให้ครูก็ได้สูตรใหม่เลยนะ
ใช่
อันนี้เราก็จะมากินข้าวกัน
ล้วนเลยเป็นกุ้งด้วยยังไงมันมี
อันนี้เราก็จะมากินข้าวกันนะคะ นี่ข้าวอะไรไม่รู้เหมือนกันแต่น่าน่ากิน ส่วนนี้ อันนี้ไม่ห่างหายกันไปนานสองคาบกลับมาพร้อมกับข้าวผัดกุ้ง อร่อยปะ
ยังไม่ได้กิน แล้วปากใส่กล้องไม่ได้อะ โอเคสบายใจแล้ว
นายคิดอย่างที่ฉันคิดไหม บี สอง
ฉันว่าฉันคิดนะ บี หนึ่ง
กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพ่ นี่เราก็ต้องมาสั่งเต่าบินต่อ เพื่อแบบให้แบบ ได้สารอาหารที่ครบ
ฮัลโหล
เย้ ไปดูไปดูเดี๋ยวพี่เอาใส่ไปเลย แลฟุตเทจ มึงเอาผมออกจากแว่นให้หน่อย เอ้ยขอบคุณครับที่รัก โอ้ย ส่วนอ่าไอ้นี่เต่าบิน แต่ว่าผมนั้นจะมากินช็อกมิ้นท์ อืม อร่อยลูก
ใครอ่ะ
ตอนนี้เราก็กินขนมกันเสร็จแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากำลังกำลังจะไปเข้าฐานต่อไปเป็นวิชาที่สามซึ่งของผมเนี่ยเป็นวิชาเคมี ส่วนของคุณเนี่ย เป็นวิชาป้องกันตัวจากสัตว์มืด วิชาเคมีนะคะ เราก็มาเรียนเรื่องเซลล์อิเล็กโทรไลต์กัน เราก็ต้องใช้แผ่น
เอาเอาลวดมาหน่อย
แผ่นแผ่นทรายขัดแผ่นทองแดงก่อน
ขอขอลวดหน่อยขอลวด
แล้วเราก็เอาอะไรวะเนี่ย น้ำกรดหนึ่งร้อยมิลลิลิตร มาทำอะไรวะ
มา ไม่รู้มาจุ่มเอาทองแดงจุ่ม
แล้วไงต่อ
อันนี้เรียกเครื่องชั่งสี่ตำแหน่งเนาะเราเปิดปุ๊บลมเข้าปุ๊บเลขวิ่งเลยเห็นปะ
ตอนนี้
เจ้าหญิงอาจจะเป็น feel เจ้าชายเย็นชา
เราต้องรอสิบห้านาทีนะคะ
เจ้าหญิงอย่างนี้ เพราะงั้นแล้วความสัมพันธ์นี้มันเลยอาจจะได้เริ่มต้นได้แค่ห้านาทีเหรอ
เพื่อให้ มัน
เข้าถึงยากเลยนะ
ทำปฏิกิริยา เปิดไงวะเปิดไงวะเอาเปิดไงวะ เปิดไงวะ
อ่าใครครบแล้วเอาทองแดงไปล้างนะคะ ล้างแล้วเช็ดให้แห้ง
แล้วแลบเคมีของเราก็ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้ว ต่อไปเราก็จะไป
กินเบรก
กินเบรกแล้วก็ไปทำกิจกรรมก่อนกลับ ไปกันค่ะหมู
หมีถูหมาเศร้าเหมาถูสานี
สมุทรปราการค่ะกูบอกว่าสาครไอ้ควาย
ทุกคนลิ้นจี่เปรี้ยวมาก
เราได้รางวัลแล้วทุกคนเราได้รางวัลแล้วทุกคนสิบสามโตชีโตชีวิตโตชีวิตโตชีวิตชิโร่
เป็นอ่าไปเนี่ยครับเป็นนักร้องเป็นนักร้อง
ติ๊กชีโร่ติ๊กชิโร่ใช่ติ๊กชิโร่
ไหนจะตอบ
คนนี้หนูติ๊กชิโร่
ไหนจะตอบติ๊กชิโร่เป็นคำตอบที่
อืมและตอนนี้เราก็ได้เสร็จสิ้นกิจกรรมทั้งหมดแล้ว พร้อมกับได้กระเป๋ามหาวิทยาลัยบูรพาคณะวิทยาศาสตร์มา คนละหนึ่งใบ ก็ถือว่าดีมาก ถือว่าเป็นค่ายวิทยาศาสตร์ที่ดีมากๆนะคะแล้วเราก็กำลังจะกลับกันบ๊ายบายวันนี้เราจะมาร้องเพลงซ่อนไม่หากันแบบสี่โทนเสียง อันนี้สูงสุด อันนี้สูงรอง อันนี้เสียงกลางแล้วผมเสียงต่ำหนึ่งสองสามไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะไม่ต้องเธออยู่จากลาไม่ต้องเธออยู่ที่ไหนจะไม่ตามหา
괜찮아.
เต็งเน่งเน่งเน่ง
เอ้ยตอนนี้ก็ถึงโรงเรียนชลกันยานุกูลแล้ว ก็ถือว่าจบทริปค่ายวิทยาศาสตร์มบุรพาอย่างเป็นทางการ ถือว่าทริปนี้ดีมากๆ แล้วก็สนุกมากๆเฮ้ยไม่ได้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
subscribe
แล้วก็อย่าลืมกดกด
แชร์กระดิ่ง
กระดิ่งปิ๊งปิ๊งด้วย
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมีกระดิ่งกี่ลูก
กี่ลูก
กี่ลูกนะ
กุ้งกิ้งหรือ
ห้ามีกระดิ่งกี่ลูก
เก่งมาก
เย้บ๊ายบาย